ประเทศไทยเป็นเพราะว่าไทยเราไปเริ่มก่อน
อืม
เริ่มก่อนตอนไหน
เริ่มก่อนกี่โมง
เริ่มก่อนกี่โมง
เออ
เออ
ภาพที่ปรากฏออกมาชาวโลกเขาก็ไม่ได้กินหญ้า
ค่ะ
อืม
และบางบางชาติเขาก็ไม่ได้ชอบสตอด้วยนะคะคุณผู้ชม
อืม
หมายถึงสตอแบแหลนะ
อืม
คือเราดูตามความจริงที่เกิดขึ้นเอาช่วงเวลามากางกันได้เลยว่าตอนนั้นน่ะกี่โมงแล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนกันแน่หลักฐานทั้งหมดมันมีค่ะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามแต่คุณโกหกหลักฐานที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอนและสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในประเทศไทยความสูญเสียที่ว่านี้คนไทยใช่ไหมคะที่ต้องรับมา
ตอนนี้เสียง
ภาพที่ปรากฏออกมาวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยอ่ะ
ปืน เล็กปืนใหญ่ปืนกลนะครับดังสนั่นมาแล้ว
เจอว่าน้องวัวโดนสะเก็ดระเบิดตายไปแล้วสองตัว
อื้อฮือ
มีโอ้โหคุณดูดิ
กระจายหมดเลยอะ
โอ้โฮ
บ้านเป็นรูเลยนะ
คือถ้าโดนบ้านตรงๆบ้านก็พังยับอะ
ก็บึ้มอ่ะ
แตกได้อะ
เออ
เออแล้วก็มีน้องไก่ตายเพิ่มอีกนะคะสะเก็ดระเบิดก็มาโดนบ้านพังเสียหายด้วย
อืมจากความเสียหายที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่อาจทราบได้นะคะว่ายิงมั่วหรือว่าตั้งใจ
อืม
เพราะว่าอาวุธจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทางกัมพูชาเนี่ยเป็นการทำลายล้างแบบวงกว้าง ไม่ได้เป็นการล็อกเป้าหมายชัดเจนค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้บางส่วนของจรวดที่กัมพูชายิงมา มาตกเข้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ ทะลุเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เหตุการณ์เดียวจุดเดียวเสียชีวิตกว่าเจ็ดศพค่ะ
โอ้โฮ
ที่สามารถถ่ายติดกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาเหนือปั๊มน้ำมันแห่งนี้ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย Lotus ปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วจุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชั่วร้ายสามาน
อืม
ยิงบ้าน ยิงโรงพยาบาล ยิงโรงเรียน
ครับ
สากลเขาไม่ทำกันแบบนี้ แต่นี่ที่อยู่ติดกับบ้านเราประเทศไทย
อืม
ไม่สนใจไม่สนหน้าอินหน้าพรหมระดมยิงเข้ามาฝั่งไทย ถ้าหากเป็นพื้นที่ทหารรบกันก็ต้องเล็งเป้ามาตรงนี้แต่นี่คือเล็งลึกเข้ามา
เออ
กลายเป็นว่าไม่ได้สนใจไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านโรงพยาบาลยิงแหลกลานทำให้คนไทยโดนทหารกัมพูชาฆ่าตาย สิบสี่ รายเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ
โอ้โฮ
คุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านก็นุ้งก็นิ้งระเบิดลงตุ้ม
แล้วจะวิ่งทันยังไง
อืม
ตาแขนขาดขาขาดคุณยายตายคาที่
ใช
คุณแม่พาลูกสาวลูกสาวไปซื้อเซเว่นไปซื้อของที่เซเว่นอยู่ดีๆระเบิดมาตุ้ม
่ อืม
คือไอตอนระเบิดมาตุ้ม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 ตรงอื่นก่อนจนกระทั่งแม่ได้ตกใจกอดลูกเอาไว้แต่สุดท้ายไอ้ตุ้ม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 
มันลงตรงนี้
มาลงแม่
ตุ้มใส่แม่
เลย
อืม
แม่ตายลูกตายอยู่ภายในอ้อมกอดซึ่งกันและกัน
ครับ
นี่คือความไร้จรรยาบรรณไร้ จริยธรรมไร้ความเป็นมนุษย์ของสุดๆจริงๆเพื่อนบ้านคนนี้เพื่อนบ้านฝั่งนี้ไม่ควรเอามาเป็นเพื่อนบ้านอีกต่อไปเลวร้ายจริงๆให้ดูตรงนี้ดูตรงนี้คือเงาใครเงาของคนตาย
อืม ครับ
มีเด็กสตรีผู้หญิงผู้ชายคนชราแล้วมีเก้าศพด้วยกันฮะ
อืม
และภาพที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นโรงเรียนเป็นร้านสะดวกซื้อต่างๆร้านสะดวกซื้อนั้นอยู่ติดปั๊ม
ใช่
ถ้าองศาขยับมาอีกนิดเดียวอ่ะ
อืม
โดนปั๊ม
ปั๊มน้ำมันนะทุ่นจ่ายหัวจ่ายน้ำมันนะคุณผู้ชมความเสียหายมันจะมากมหาศาลแค่ไหนแต่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ทำเอาหลายคนรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่ต้องควรประณามเพราะว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเขาต้องเสียชีวิตไปด้วยอย่างคุณย่าท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับหลานชายวัยแปดขวบแล้วตอนที่ลูกระเบิดมาลงเนี่ยโดนหลานเต็มๆสิ่งที่คุณย่าทำได้ก็คือกอดร่างหลานที่เต็มไปด้วยเลือดค่ะ
โรงพยาบาลนี่ก็เป็นเขาเป็นหน่วยงานเขาเรียกว่ากฎบัตรกฎหมายกาชาดสากล
ค่ะ
อืม
ยิงไม่ได้แต่มันก็ยิงถล่มใส่ฮะ
เอเลี่ยนยังรู้เลยเรื่องนี้
อืม
ตัวเองเป็นเป็นมนุษย์แต่อยู่บนโลกใบนี้ไม่รู้ได้ยังไงว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่
โลกจักรวาลเนี่ย
ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วต่อให้มีคนจากชาติคุณกำลังจะมาใกล้ตายในพื้นที่ผืนแผ่นดินไทย เรายังช่วยเลยอ่ะในโรงพยาบาลเรายังช่วยเหลือเลยอ่ะแล้วการที่คุณมาทำแบบนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าทั่วโลกประณามกับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็รวมไปถึงปฏิบัติการการตอบโต้ของประเทศไทยด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ปล่อยให้เขายิงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูว่า เอฟ สิบหก ของไทยรวมไปถึงโดรนที่บินแล้วก็ยิงถล่มในจุดต่างๆเราก็ตอบโต้ไปเหมือนกันมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามให้ละเอียดทุกจุดเลยค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงานมหกรรมนิยายนานาชาติ สองพันยี่สิบห้า ในธีมอ่านอาร์ตเพราะหนังสือคืองานศิลป์เตรียมพบกับหนังสือจากสำนักพิมพ์ชั้นนำและกิจกรรมความสนุกแบบจัดเต็มตลอดทั้งงาน
โฟร์โมสต์โกโก้มัลติเกรนลดอย่างแรง เหลือ เจ็ด บาท เจ็ด วันเท่านั้น เฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นคุ้มถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้
ไปข้ามมา
Smart Heart Smart Heart สิ่งดีๆที่มอบ
ต่างวัยต่างพันธุ์แต่แข็งแรงไม่ต่างกัน เลือกอร่อยกับ Smart Heart สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง สุขภาพดีทุกวัยให้ Smart Heart ทุกวัน
จี้ชั่วฮัทฮัทฮัทพาผู้ใหญ่ ไปไหนก็สะดวก ไม่ซึมไม่รั่ว อายุยิ่งเยอะ ยิ่งให้
ผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่จี้ชัวพลัสใช้ชีวิตเต็มที่ได้ไม่ต้องกลัวสะดุด
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย ใหม่ Ensure Go Advance Pro มี วาย บี จี และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม เอช เอ็ม บี
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ ใหม่ Ensure Go Advance Pro
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
โฟร์โมสโกโก้มัลติเกรนลดอย่างแรงเหลือเจ็ดบาทเจ็ดวันเท่านั้นเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นคุ้มถึงสามสิบกรกฎาคมนี้
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะเนื้อฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้มอร่อยเข้ม
ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม
เข้มเอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
เมื่อมีอาการปวดเลือกไทเลโนลแปดชั่วโมงพาราเซตามอลหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเม็ดยาสองชั้นตัวยาชั้นแรกจะแตกตัวจากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆแตกตัวช่วยบรรเทาอาการปวดนานแปดชั่วโมงเรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไมโลอร่อยเต็มที่อืม ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ประโยชน์เน้นๆอร่อยจัดเต็ม ต้องไมโลอร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็มเพื่อคนชอบช็อปครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เป็นความสบายใจความอุ่นใจมันอาจจะฟังดูเฉยๆนะความสบายใจมันเป็นพลังได้ยังไง
มันเป็นความที่ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเราแค่รู้รู้รู้อยู่ว่าเออ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติว่าปีหน้าได้แต่งกันแล้วค่ะตัวละครตัวนี้อยากจะมี ลูกของตัวเองกับเขาไหม
ค่ะ
ติดตามแพรวทอล์กทีวีนะคะได้ทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
เกษตรกรไทยมั่นใจเพราะใช้ปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้คุณภาพชัวร์เด๊ะๆผลผลิตสมหวังเป๊ะๆปุ๋ยตรากระต่าย
ขอแนะนำขนมโจ๊กรสข้าวโพดชีส หอมบึ้ม
อืม อร่อยรสข้าวโพดชีส
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache จ่าฝูงพันธุ์ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า
เจ็ดโมงเก้านาทีเช้านี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ที่พวกเรานั่งอ่านข่าวกันตอนเช้า
อืม
มันเริ่มมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นในพื้นที่ของชายแดนค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเวลาที่รายงานเข้ามา เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีข่าวเช้าเรายังไม่จบเลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจุดที่เกิดเหตุเท่านั้นหลังจากรายการเราจบลงนะคะช่วงเช้าก็เริ่มมีข่าวออกมาว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทยก่อนแล้วเป็นแบบนี้หลายระลอกด้วยทำให้ประเทศไทยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการตอบโต้ไทยก็จะไม่ทนเหมือนกันเพราะว่านอกเหนือจากทหารจะพลีชีพชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องโรงเรียนโรงพยาบาลร้านสะดวกซื้อเราเองก็ได้รับความเสียหายค่ะ
ครับ
ไม่ได้จริงๆสำหรับประชาชนคนไทย
อืม
ซึ่งอินฟลูต่างๆนะคะที่เขานัดรวมตัวกันเอาเข้าจริงนี่ยังไม่ถึงวันเลยนะเพราะว่า
ใช่
อืม
นัดกันในช่วงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมตัวพี่กันเองเนี่ยแม้ว่าจะมีคนบอกว่าอุ้ยไม่มีใครดึงกันจอมพลังหน่อยเหรอพี่กันบอกว่าพี่กันจะยังคงยืนหยัดอยู่แล้วก็ช่วยทุกทางนะคะอะไรขาดบอกได้เลยเพราะว่ามีหลายคนที่พร้อมจะสนับสนุนผ่านพี่กันไปแล้ววันนี้ตัวพี่กันจอมพลังบอกเลยว่าผมพร้อมลุยเต็มที่ไปด้วยกันกับทหารไทยค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะ
การตอบโต้กัมพูชาแบบด่วนด่วน ผมอยาก